อพี่น้อง หมากม่วง อันหนึ่ง อันนี้หมากม่วงเมืองนอก อันนี้หมากม่วงทวาย หมากม่วงบ้านเฮา เบิ่งกินรสชาติสิแตกต่างกันปานใด เพราะว่าอันนี้นายเอามาให้ เขาว่าเอามาจากเมืองนอก แล้วขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะอันนี้ก็ใส่ฟักเด้อพี่น้อง ใส่ฟักแซ่บดี ขนมเปี๊ยะใส่ฟัก เป็นอาหารกินอร่อย อาหารว่าง อาหารว่างเนาะค่ะเนาะ กินบักม่วง บักม่วงอันนี้หน่วย เขาสิส้มส้มเด้พี่น้อง แต่ว่าสุกมาหวานหวานคือน้ำดอกไม้นะ น้ำดอกไม้ก็คือกัน น้ำดอกไม้ก็สิส้มส้ม เวลาเขาสุกหวานหอมเป็นตากินพี่น้อง บักม่วงมันส้มอยู่ก็จริง เวลาเขาสุกก็หวานหอมน่าทาน อันนี้เขาเอิ้นสามฤดูเนาะ เขาเอิ้นบักม่วงสามฤดู อันนี้บักม่วงไอ้ยังบ่ทันได้แก่เนาะ แต่ว่ามันหล่นก่อน ลมพัดบักม่วงหล่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้บ่ฮู้ว่าบักม่วงพันธุ์อิหยังคือกัน ก็เลยไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาก็หล่นอยู่ในต้นคือกันนี่ หล่นจากต้น นี่ก็หล่นจากต้น